สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ตำลาวของเราชุด 3 ตัวชุดเต็มนะคะ ชุด 3 ตัวชุดเต็มหลักร้อยแล้วก็แต้มนะคะ แต้ม 3 ตัวค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็หลักร้อยชุดเน้นนะคะ ใครชอบชุดไหนก็จัดเอานะคะ ชอบล็อกไหนนะคะ ลองเลือกดูค่ะทุกคนนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ได้ 2 ล็อกนะคะ ล็อกที่ 5 นะคะ เข้า 527 นะคะ ล็อกที่ 7 นะคะ เข้า 725 คือ 3 ตัวตรงนะคะ ทุกคนนะคะ ก็เอาไว้ดูนะคะ เป็นทิศเป็นทางแนวทางมันก็อาจจะหลายตัวนะคะ เอาไว้เบิ่งซื่อๆ นี่แหละค่ะ <laughs> เอาไว้เบิ่งซื่อๆ นี่แหละค่ะ เพราะเป็นกระแสเนาะทุกคน เผื่อมีชุดที่มีคู่ที่ FC ชอบนะคะ อันนี้ก็หลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยชุดเต็มนะคะ งวดนี้ 789012 นะคะ 789012 นะคะ จะกอดคอกันมาไหมนะคะ ต้องรอลุ้นนะคะ ก็มีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์มีโอกาสนะคะ มีโอกาสมากค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เราก็จะมีชุด 2 ตัวบนก่อนนะคะ 2 ตัวบนมาจับ 2 ตัวบนก่อนนะคะ เรามีทั้งชุดบนชุดล่างแต่ชุดเต็มให้นะคะ อันนี้เป็นชุดบน 2 ตัวบนนะคะ แต้ม 2 ตัวบนนี้เนาะ 9012345 นะคะ ทุกคนนะคะ บนได้แบบนี้นะคะ แอดก็จะเอามาทำเป็นชุดเน้น 3 ตัวให้ FC นะคะ เราให้ดูชุดเน้นก่อนเนาะ นี่นะคะ ชุดเน้นของเรานะคะ เฮาต้องให้เบิ่งหลักร้อยก่อนนี่หว่า เอาหลักร้อยเฮาอยู่ไสค่ะ อันนี้หลักร้อยชุดเต็มนะคะ ทุกคน ชุดเต็มชุดตัดนะคะ FC เห็นแล้วบ่ เอามาดูของหลักร้อยงวดนี้เลยนะคะ น่าจะเห็นกันแล้ว 789012 นะคะ 789012 เด่นนะคะ 7890 นะคะ มาดูกันคืนนี้นะคะ จะเป็น 7 เป็น 8 หรือเป็น 9 เป็น 0 นะคะ ที่มานะคะ ต้องรอลุ้นนะคะ แต่ว่า 4 ตัวนี้นะคะ เข้าเกือบทุกงวดเลยนะคะ ทุกคน สำหรับเป็นตัวเด่นนะคะ ทำเป็นตัวเด่นได้เลย ถ้าสมมุติว่าเอาสูตรหลักร้อยไปประกบกับตารางล่ะคะ เอาหลักร้อยไปประกบกับตารางงวดก่อน ถ้าเอาหลักร้อยไปประกบกับตารางได้ไหม เอาเด่นไปเด่นนะคะ เอาลองจับดูเด้อค่ะ ลองจับดู แอดก็ไม่รู้ว่ามันจะมายังไงนะคะ ทุกคนนะคะ 7890 นะคะ แอดเน้นให้ที่ 780 นะคะ แอดก็เลือกไม่ถูกนะคะ จะไปตัวไหน แต่ว่า 7 กับ 0 นี่มาเยอะนะคะ 7 กับ 0 นี่มาเยอะนะคะ แต่ว่าอันนี้นี่มาน้อยนะคะ 9 กับ 8 นี่มาอย่างละตัวนะคะ ทุกคน 9 กับ 8 มาอย่างละตัวเนาะ อันนี้ก็หลักร้อยของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่เนาะ หลักร้อยชุดเต็มนะคะ แล้วเราก็จะมีแต้ม 3 ตัวให้นะคะ อันนี้เป็นชุดเน้นนะคะ ให้ดูชุดเน้นเลยนะคะ เราให้ดูงวดใหม่เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ชุดเน้นนะคะ แอดเน้นให้ที่ 780 นะคะ แอดก็จะมีสถิตินะคะ สถิติให้ FC ดูนะคะ นี่วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ยังไม่เดินคือ 3 นะคะ ทุกคนนะคะ วันจันทร์ที่ยังไม่เดินหลักร้อยคือ 3 นะคะ เลขที่ไม่น่าลุ้นนะคะ คือเป็น 3 นะคะ ทุกคนนี่เนาะ นี่นะคะ 7 มาเยอะนะคะ 7 มาตั้ง 6 ตัวนะคะ มี 7 มี 1 นะคะ น่าลุ้น 1 ก็น่าลุ้นนะคะ หลักร้อย 1 มา 4 ตัว เนี่ยมี 7 มี 0 มี 5 มี 4 นะคะ ที่ 3 ยังไม่มา 8 9 มาอย่างละตัวเองนะคะ หลักร้อยนะคะ แอดก็เลือกไม่ถูกจะเอา 8 หรือ 9 แอดก็เลยเอา 7 8 0 นะคะ ถ้าจะให้เน้นสุดๆก็คงจะเป็น 7 กับ 0 นะคะ เป็น 7 กับ 0 เนาะ นี่นะคะ ที่มันเข้าแต้มมีแค่ 2 ล็อกเองนะคะ ที่เข้าแต้มนะ 1 2 3 นี่เข้าแต้มนะคะ ชนแต้มเข้าแต้มนะคะ ทุกคนเนาะ นี่แอดก็เลยเน้นให้ที่ 759 859 059 นะคะ ตัวรองเป็น 749 นะคะ 849 049 นะคะ เพราะว่าเราเน้นไปที่แต้ม 890 1234 นะคะ แต้ม 890 1234 นะคะ แต้ม 3 ตัวบนก็เห็นกันแล้วเนาะ อันนี้แต้ม 3 ตัวบนนะคะ แล้วก็มีให้ดูทุกหลักนะคะ มีแต้ม 2 ตัวบน แต้ม 3 ตัวบนนะคะ งวดที่ผ่านมาน่าเสียดายนะคะ ที่แต้มของเราก็หลุดนะคะ หลุด ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอยู่ค่ะ หวยออกงามอยู่ด้วยค่ะทุกคน แต่ว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ หวย ใครมองออกบ้าง หวยมันเดินตัวไหนคะทุกคน <laughs> ใครมองออกบ้าง อันนี้แต้ม 3 ตัวนะคะ เป็นแต้ม 3 ตัวเนาะ เราก็เน้นให้แบบนี้นะคะ ลองดูนะคะ อันนี้เป็นชุด 4 ตัวนะคะ ชุด 4 ตัวที่จับนะคะ ทุกคน แอดก็จับ 4 ตัวนะคะ โอ้ย งวดก่อนนี่แอดจับเสียดเด้อ 7395 มันออก 7325 บ้า เกือบได้เป็นสอติดเกือบนะคะ นี่หลักพันนะคะ ทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้กันนะคะ แอดจับ 4 ตัวนะคะ 1852 9263 นะคะ 3074 นะคะ 5173 นะคะ 1739 นะคะ แล้วก็ 2480 ค่ะ แอดก็จับได้แบบนี้นะคะ ลองดูค่ะทุกคนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัด ถ้าขัดก็จัด เดี๋ยวเรามาดูชุดเต็มกันนะคะ ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มนี่แอดจะใช้เด่นบนนะคะ ทุกคน เด่นบนของเรางวดนี้นะคะ เด่นบนของเรางวดนี้นะคะ มันสิแม่นบ่ เด่นบนเฮางวดนี้ โอ้ ขอให้เด่นบนเดินดีเข้าอีกนะคะ อย่าฟ้าวหลุดค่ะ เด่นบนของเรา เราก็ใช้งานมาเรื่อยๆเลยนะคะ นี่แอดจะใช้เด่นบนตัวนี้นะคะ อะไรที่ติด 4 5 6 7 นะคะ เราติ๊กไว้ก่อนนะคะ นี่เนาะ ไม่รู้จะหมู่หรือจ่านะคะ วันจันทร์ปราบเซียนค่ะทุกคนนะคะ ตัวไผตัวมันล่ะค่ะ เอาแคปก่อนนะคะ ล็อกแรกนะคะ หวยจะออกตัวเก่าไหมนะคะ แต่แอดรู้สึกว่าทำไม 74 นี่เข้าแต้มทุกอันเลยก็ไม่รู้นะคะนี่ 74 74 74 นะคะ นี่เข้าแต้มเมิดเลยเด้อค่ะทุกคน 74 นี่เนาะ แอดก็ติ๊กไว้นะคะทุกคนนะคะ อันไหนที่เข้าแต้มเราจะเน้นที่ 780 นะคะ เน้น 780 หลักร้อยของเรานะคะทุกคนนะคะ หลักร้อย 78 90 12 นะคะ แต้มนะคะ 8 9 0 1 2 3 4 อ่ะ ขอให้แต้มเดินแต้มเข้าต่อนะคะ อันนี้เป็นชุดเต็มนะคะ งวดก่อนนี่แตก 3 ตัวตรงนะคะ ถ้า 3 ตัวตรงงวดนี้มันจะมาตัวไหนล่ะคะ มี 898 ไหมคะ มี 889 ด้วย เลขรัฐบาลไทยค่ะทุกคน นี่ 889 ง่วงนอน เอาแคปเอาค่ะทุกคนนะคะ เผื่อชอบนะคะ เผื่อชอบ เอาตัวที่เราชอบ ตัวที่เราคิดว่าจะมานะคะ จักแม่นตัวใดแล้วค่ะ แอดก็จับให้ดูนะคะ แอดจะชอบจับสามตัวนะคะทุกคน แต่อาจจะแบบว่าเราจับในแบบว่าไอ้นี่นะคะ เอามาเขียนดูเป็นแนวทางเฉยๆ นี่แหละค่ะ อาจจะไม่ได้ได้แบบตลอดนะคะทุกคน แต่แบบเผื่อมีชุดไหนนะคะที่สะดุดตานะคะ มีสะดุดตา FC นะคะ อาจจะมีสักชุดนะคะ ที่แบบว่าอยู่ในสีแดงๆ ชมพูนี่ แล้วแต่แอดสิติ๊กไปเถอะค่ะ เนี่ยเด่นบนแอดกับเด่นบนหลานชนกันที่ 6 นะคะ ไม่รู้จะใช่ไหมนะคะ เด่นบนแอด 4 5 6 7 นะคะ บางทีมันก็ไม่สมดุลกันนะคะ ไม่แอดหลุดก็หลานหลุดนะคะ จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ แต่ก็อยากทำค่ะ เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ นี่แหละค่ะ เป็นแนวทางเนาะ อันนี้ 9 นะคะ 912 นะคะ อันนี้เด่นชนดับนะคะ เด่นชนดับ อันนี้ไป 2 นี่ไปชนดับนะคะ แต่มาดีๆ ได้ตำแหน่งนี้ เอาแคปเอาเลย จะดูเป็นแนวทางนะคะทุกคน ดูเป็นแนวทาง เป็นทิศเป็นทางเลขนะคะ อันนี้แอดก็ 6 นะคะ 6 อันนี้แอดเน้นไปที่ 6 กับ 7 นะคะ เพราะว่านะคะ ข่อยให้เม็ดเดียว 7 แม่นบ่ล่ะ เอ้ย แต่ว่า 7 ตรงหลักร้อย 2 นี่เข้าทุกอันเลยนะคะทุกคน นี่เข้าหลายหลาย บางที 279 270 271 272 273 274 นะคะ โอ้ย อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกค่ะ ดับนะคะ ตายเพราะดับก็หลายงวดนะคะ มักคู่ใดก็อัดโลดค่ะ อย่าไปสนหน้าดับ เอา เจ้าคือมักเฮ็ดแท้แอด จักเลย แอดก็มักเฮ็ดค่ะ เอาอยู่ไม่อยู่แอดก็เฮ็ดไปนะคะ แอดมักเฮ็ดลงนะคะ บางท่านก็ดู บางท่านก็ไม่ดูนะคะ เลขดับเนาะ มันแล้วแต่คนมักค่ะ แต่ว่าแอดหั้นมักเฮ็ดสูตร <laughs> เข้าบ่เข้าบ่ฮู้ ลงให้ FC เบิ่งค่ะ ก็มีงวดเข้างวดหลุดเนาะจ้ะเนาะ ก็ลองเบิ่งค่ะ พวกเจ้าสิให้ข่อยฝันหยังอีก ฝันอันเก่าแอดก็ยังแปลบ่ทันได้อยู่ FC มีแต่สิให้แอดฝันเด้อค่ะ แอดจักสิฝันอีหยังแล้วค่ะ มันก็บ่ฝันแล้วค่ะ มันหวยวันจันทร์ 0 ก็น่ากลัวนะคะ 0 ก็น่ากลัว เบิ้ลนะคะ วันนี้นะคะ เบิ้ลก็เป็นตาย้านนะคะ น่ากลัวทุกตัวแล้วก็สวยทุกตัวนะคะ ทุกคน เอาแคปเอาค่ะ ทุกคนนี่เนอะ ลองเบิ่งเด้อจ้ะแม่ๆ นะคะ เม็ดดงเม็ดเดียวก็ลงแล้วนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดเต็มของเรานะคะ เราจะใช้หลักร้อยหมดทุกตัวนะคะ แอดก็มักเฮ็ดออกมาเบิ่งแนวนี้แหละค่ะ <laughs> เฮ้ย มักเขียนค่ะ มักเขียนออกมาเบิ่งนะคะ เฮ็ดให้เจ้าของลำบากนะคะ แต่ก็อยากเฮ็ดค่ะทุกคน เผื่อมีคู่ไหนที่สะดุดตานะคะ อันนี้ก็เป็นชุดเน้นนะคะ เคยเข้าไหม บ่เข้าจักเทื่อเลยค่ะ ช่วงนี้นานแล้วได้ชุดเน้นไม่เข้า มีแต่เฉียดกับสุยนะคะ จักงวดนี้จักสิเป็นแนวใด ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า โชคดีเด้อจ้า บ่รวยมื้อนี้สิรวยมื้อใดเนาะ รวยๆ กันนะคะ วันลอยกระทงนะคะ เลขวันลอยกระทงก็น่าลุ้นเนาะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า